ก็จะ สลับกันพูดนะครับระหว่างพ่อค้ากับพระเทวี คือลักษณะของประโยคภาษาบาลีมันก็โยนกันไปโยนกันมาครับอย่างนี้แหละถ้าเข้าใจแล้วก็จะง่ายขึ้น ยิ่ง เราจะรู้ได้อย่างไรพอเราจับตัวละครได้แล้วข้อสังเกตคือ บางครั้งในด้วยความเคารพคือมีอาลัปนะเป็นตัวบอกว่า คำในนั้นเนี่ยใครจะเป็นคนพูดอย่างนี้อาลัปนะเขาบอกว่าเทวิข้าแต่พระเทวี ก็ต้องเป็นตรงกันข้ามนะครับก็คือพ่อค้าวานิชกานะครับ อันว่าพ่อค้าทั้งหลายก็ขึ้นอาหังสุมาครับอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า เทวิเป็นอาลัปนะข้าแต่พระเทวี เนี่ยครับที่ผมไม่ขึ้นคำอื่นมาเพราะผมต้องการ ให้คำที่เราแปลนั้น สอดคล้องกัน กินจิกัมมังอันว่ากรรมอะไรอะไร กินจิเนี่ยครับแปลว่าอะไรอะไร กัมมังอันว่ากรรมไปเลยครับ หนังสืออาจจะแปลว่ากิจอันว่ากิจอะไรอะไรผมว่าเอากรรมนี่แหละกลางๆดี อันว่ากรรมอะไรอะไรอันอย่างอื่น กะตังนะครับ กะตังนี้จะต้องขึ้น อัมเหหินะครับต้องขึ้นอัมเหหิอัมเหหิ อัมเหหิอันข้า พระองค์ทั้งหลาย อัมเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลาย กะตังกระทำแล้วนะหาไม่ได้ อันว่ากรรมอะไรอะไรอันข้าพระองค์ทั้งหลายกระทำแล้วหาไม่ได้ตรงนี้มีหลักการสังเกตและทำความเข้าใจในประโยคนี้ ให้ระลึกหรือจำเอาไว้หรือวงกลมเอาไว้คำว่ากะตังครับ คำว่ากะตังตัวนี้ แล้วมันกะตังเนี่ยมันคืออะไรมันพิเศษขนาดนั้นเชียวหรือคือคำว่ากะตังเนี่ยมันเป็นกรรมวาจกเวลาแปลแล้วมันต้องมีตัวที่แปลว่าอันหนึ่งตัวเสร็จแล้วตัวกะตังแปลว่ากระทำแล้ว ทุกครั้งครับ มันจะต่ออยู่กับศัพท์อื่นหรือมันจะอยู่โดดเดี่ยวก็ตามถ้าเจอคำว่ากะตะต้องมีตัวที่แปลว่าอัน และแปลว่ากระทำแล้วเพราะศัพท์นี้เหตุผลที่มันต้องมีเพราะมันเป็นกรรมวาจกครับ มันเป็นกรรมวาจกดังนั้นไม่ขึ้นมาไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ขึ้นมานี่โดน จุดโทษเลยนะครับอันนี้ฟรีคิกครับอันนี้ <laughs> ลูกกินเปล่าครับฟรีคิกเต็มๆครับ เสียหายมาก ต้องจำนะครับอันนี้ คือสังเกตเอาไว้เพราะว่ากระตังมันไม่ใช่ศัพท์ยากมันเป็นศัพท์ที่เราจะเจอไปเรื่อยๆเจอไปเรื่อยพอสังเกตได้ปั๊บเราก็จะเข้าใจเราก็ทิ้งหลักการตัวนี้พอเข้าใจแล้วก็ทิ้ง ไม่จำต้องไปแบกอะไรอีกแล้ว นะถ้าเข้าใจแล้วต่อไปในประโยคต่อไปนะครับปณะเป็นนิบาตต้นข้อความปณะแต่ ว่า คือเหมือนกับการเล่นสำนวนว่าพวกข้าพระองค์ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ มีแต่ตัวนี้ต้องแปลว่าแต่ อโรจะยิมหา ยิมหาตัวนี้คือมหากับอิติไอตัวมหานี่แหละครับเป็นตัวบอกให้รู้ว่าประธานคือมะยัง ตัวมหาเนี่ยอีอุงโอตถาอิงมหาเนี่ยประธานคือมะยังนะครับตัวมหาตัวเนี้ย มยังอันว่าปณะแต่ว่ามยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอาโรจะยิมหา กราบทูลแล้วบอกแล้วบอกแจ้งแล้ว ได้หมดครับขอให้ชื่อว่าบอกก็ใช้ได้ครับ บอกแล้ว นะศาสนังซึ่งข่าวสารอย่าไปแปลว่าศาสนานะครับเพราะว่าตอนนี้เขาถือเช็คมาอยู่ ที่ว่าสุวรรณปตังแผ่นทองนะแล้วเขียนจดหมายน้อยลงในแผ่นทองก็ถือเช็คนั่นแหละครับ บอกแล้วซึ่งข่าวสารรัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้ ต่อไปครับเทวีนะสลับกันพูดเพราะว่าตาตะอยู่ข้างในนี่มันเป็นสัญลักษณ์บอกแล้วว่า คนพูดจะต้องเป็นใครนะครับ เทวีอันว่าพระเทวี ปุจฉิ ถามถือว่าเป็นการตั้งคำถามนะครับ ปุจฉิถามแล้วอิติว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายปณะก็ หนังสือแปลว่ายังไงเนี่ยขึ้นอะไรมาบ้างหนังสือขออภัยนะครับผมจำไม่ได้ เดี๋ยวแปลมั่ว อันนี้คือประโยคนี้ที่ผมต้องแปลให้ตรงกับหนังสือเนี่ยเพราะว่า ท่านจะได้ไม่งงครับเพราะตุงมันแปลได้เยอะมาก นะเป็นอาโรเจตุงกับอิตินะครับหนังสือเขาขึ้น นะ ขึ้นตุมเหหิมา แปลแบบหนังสือนี่แปลยากมาก นะ ตาตาแน่พ่อทั้งหลายปณะก็ตุมเหหินะครับไม่ใช่อันว่านะมันเป็นตติยาวิภัตติ เนี่ยนะครับหิ อันท่านทั้งหลายไม่ใช่อันว่านะครับสกาอาจ อาโรเจตุงเพื่ออันบอกก็เหมือนอาโรจยินี่แหละครับอาโรจยิมหาเนี่ยอาโรเจตุงเพื่ออันบอกไปหางปีแม้ แก่เราหรือใส่เข้ามาเฉยๆนี่แปลอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าแปลตามความเข้าใจของเรา อาจเพื่ออันบอกอะไรครับบอกข่าวสารก็อันว่าข่าวสารอันท่านอาจเพื่ออันบอกแก่เราหรือจะแปลอย่างนี้ก็ได้ นะแปลแบบนี้ก็ได้ง่ายดีครับอย่างนี้ง่ายดีแต่ไม่เข้าใจง่ายครับแต่ไม่เข้าใจ มันสืบเนื่องจากประโยคนี้ นะเสร็จแล้วมาถึงสักกาเนี่ยครับ สักกาก็ขึ้นวานิชกามาครับวานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าเทวิกราบทูลแล้วอิติว่าเทวิข้าแต่พระเทวีประโยคหน้าว่ายังไง อันท่านทั้งหลายอาจเพื่ออันถามประโยคนี้ ถามว่าพวกท่านสามารถจะบอกได้ไหมประโยคนี้ก็ต้องใช้แทนตัวเองว่า อัมเหหิ อันนะครับอัน ข้าพระองค์ทั้งหลาย สักกาอาจแค่นี้ก็ พอแล้วครับแต่ถ้าจะขึ้นมาก็ขึ้นมาเรียนแบบประโยคหน้าตุยหัง อาโรเจตุง นี่ถ้าจะขึ้นมาครับ อัมเหอันข้าพระองค์ทั้งหลายสกาอาจอาโรเจตุงเพื่ออันบอกตุยหังแก่ท่าน อันนี้เรียนแบบประโยคหน้าแต่ถ้าจะ เอาแค่อาจเพื่ออันบอกก็ น่าจะ พอละหรืออันข้าพระองค์ทั้งหลายอาจอิติดังนี้ก็พอไหวนะ ไม่น่าจะโหดร้ายเกินไป นะครับกรรมการคงไม่โอ้โหตะบี้ตะบันกินจนไม่ดูแต่อย่าลืมนะครับว่าการเดินประโยคนั้นสำคัญนะครับเดินประโยคไปตามลำดับเนี่ย สำคัญนะครับต่อไปครับ เทวีอันว่าพระเทวีอาหาตรัสแล้วอิติว่า หายใจได้สักช่วงหนึ่งนิดหน่อยนะ อาหาตรัสแล้วอิติว่าตาตาแน่พ่อทั้งหลายเตนะหิท่าอย่างนั้นเตนะหินี่ก็เป็นศัพท์เฉพาะมาแบบนี้ครับเจอเมื่อไหร่ก็เตนะหิท่าอย่างนั้น กิริยาคุมภาคเลยครับลงท้ายด้วยทะประธานของทะคือตุมเหนะครับตุมเหนว่าท่านทั้งหลายวะเทถะจงกล่าวอิติดังนี้ จบไปครับ วะเทถะจงกล่าวหรือวะเทถะจงบอกนั่นแหละอิติดังนี้ วานิโชอันวานิชกานะครับ วานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหมือนเดิมครับอาหังสู กราบทูลแล้วอิติว่าเทวิข้าแต่พระเทวีพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอุปันโนเกิดขึ้นแล้วหรือเสด็จอุบัติแล้วก็แล้วแต่จะแปลให้เป็นสำนวนที่สวยงาม ก็แน่ๆก็คือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วนะพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอุปันโนเกิดขึ้นแล้วอิติดังนี้ ต่อไปครับ สาปิเทวีอันว่าพระเทวีแม้นั้นฟังละเดี๋ยวก็จะคล้ายๆกับพระราชาละ สุตตวาฟังแล้วนะ คือถ้ามีตังสุตตวามาเมื่อไหร่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับเอาคำนี้มาเลยครับเป็นคู่ขาเขา คู่ขานะครับ มีตังสุตตวาก็ขึ้นวจนังมาสุตตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งเนื้อความนั้น แล้วก็นี่ครับที่ผมบอกว่ากิริยาวิ ที่เป็นวิเศษณะถ้าเป็นนามที่เป็นอิทธิลิงมันก็เป็นสระอา ผู้มีผู้มีนะครับ ผู้มีผู้มีผู้มีสรีระ แปลว่าผู้มี ผู้มีสรีระ สรีระเสร็จแล้วก็แปลต่อไป ผู้มีสรีรานะครับพุทธสรีราแยกสับเป็นพุทธะกับสรีรา สรีราเนี่ยผู้มีสรีระปีติยาอันปีติพุทธะถูกต้องแล้ว ปุริมะนะเยนะเยนะแล้วก็เอวะ นะเยนะก็คือโดยใน ปุริมะอันมีในก่อน เอวะนั่นเทียว โดยในอันมีในก่อนนั่นเทียวนะโดยในอันมีในก่อนนั่นเทียว เสร็จแล้ว ต่อไปกิริยาในระหว่างที่อสัลเขตวานะครับ อสัลเขตวาอะตัวนี้แปลว่าไม่ อสัลเขตวาตวาแปลว่าแล้วอสัลเขตวาไม่กำหนดแล้ว กินจิ กัมมังซึ่งกรรมอะไรอะไรคือขึ้นมาเนี่ยอาจจะขึ้นมาวัตถุงซึ่งเรื่องอะไรอะไรซึ่งกิจอะไรอะไรซึ่งคำอะไรอะไร นะ ถ้าซึ่งคำอะไรอะไรน่าจะถูกต้อง <coughs> ถูกต้องมากกว่าแต่กรรมก็ พอได้นะครับพอได้ไม่ผิดไม่เพี้ยนนะ ซึ่งกรรมอะไรอะไรติคตุง3 ครั้ง บางเล่มอาจจะแปลว่าสิ้น3 ครั้งบางเล่มอาจจะแปลว่า3 ครั้งเฉยๆผมแปลว่า3 ครั้งครับ ผมไม่แปลว่าสิ้น3 ครั้งแต่จะแปลยังไงก็ได้อยู่ที่เราเลือกนะครับ กิริยาในระหว่างตัวต่อไปคือสุตตวานะครับสุตตวา ฟังแล้วปะทังซึ่งบทอิติว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอิติดังนี้จะตุทวาเรเอาล่ะ จะ นะครับ ในวาระครับไม่ใช่ครั้งครับอันนี้ คือแปลว่าวาระในวาระที่สี่ ตัวนี้จะแปลก่อนก็ได้จะแปลหลังก็ได้คือแปลก่อน กิริยาสุตวาหรือแปลหลังอิติ ฟังแล้วซึ่งบทอิติว่าพุทโธว่าพระพุทธเจ้าดังนี้วาเรในวาระจตุถะที่สี่ หรือจะแปลว่าในวาระที่สี่สุตวาฟังแล้วปะทังซึ่งบทว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าดังนี้ ก็ได้ทั้งสองอย่าง เสร็จแล้วอาหะครับ อาหะตรัสแล้วอิติว่าตาตา แน่พ่อทั้งหลาย กิ่งอันว่าอะไรตรงๆเลยครับกิ่งอันว่าอะไร รัญญาอันพระราชาทินนางนะครับตัวนี้แยกศัพท์เป็นทินนาง ทินนางถวายแล้วทินนางพระราชทานแล้ว อิมัสมิงประเทนในเพราะบทนี้ ตาตาแน่พ่อทั้งหลาย กิ่ง กิ่งอันว่าอะไรรัญญานะครับรัญญามีอยู่แล้วอันพระราชาทินนางพระราชทานแล้วอิมัสมิงปเทในพระบทนี้ แปลว่าในเพราะนะครับแล้วก็ศัพท์สำคัญก็คือ ทินนางตัวนี้ครับ เหมือนกับกระตังครับเจอที่ไหนต้องมีตัวที่แปลว่าอันนะครับ อันให้แล้วซึ่งตรงนี้มีพระราชาอยู่แล้วก็ระวังเพราะว่ามันเป็นศัพท์กรรมวาจกมันต้องเรียกหาตัวที่แปลว่าอันทุกครั้งนะครับ ความโหดร้ายกำลังจะเกิดขึ้นในประโยคต่อไปนี้ หลังจากที่พระเทวีออกปากถามว่าเราให้ทรัพย์ พระราชาให้อะไรฟังบทนี้แล้วให้อะไร พ่อค้าก็ตอบนะครับวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่า อาหังสู่กล่าวแล้วอิติว่าเทวีติแยกศัพท์เป็นเทวิกับอิตินะครับ เทวิข้าแต่พระเทวี เลียนแบบประโยคหน้าหมดเลยครับ ยกเว้นประธานที่เหลือเอามาหมดครับ อิมัสมิงปะเทรัญญาทินังยกมาทั้งหมดเลยครับมาแปลนี่เขาเรียกว่าประโยคที่เลียนแบบประโยคกันอิมัสมิง ปะเท รัญญา แล้วก็ทินนัง ขึ้นมาเต็มบทเลยครับในประโยคหน้า ประธานก็คือสตสาสังนี่แหละ อย่างภาษาเราก็ถามว่าพระราชา ให้อะไรในบทนี้พ่อค้าก็ตอบว่าให้ทรัพย์100,000แต่จริงๆแล้วเวลาแปลโดยพยัญชนะนี้จะต้องขึ้นมาหมดนะครับสตาสสังอันว่าแสน แห่งทรัพย์ รัญญาอันพระราชาทินนางพระราชทานแล้วอิมัสมิงปเทในพระบทนี้ อิติดังนี้ ต่อไปครับพ่อค้า ต่อกรนิดนึง อ้าวเทวีครับเทวีอันว่าพระเทวีประโยคนี้เป็นประโยคยากนะครับ ประโยคนี้เป็นประโยคยาก เทวีอันว่าพระเทวีอาหะ ทูลแล้ว อาหะกล่าวแล้วอิติว่า พอเข้ามาในเลขในอย่างที่บอกแล้วครับว่ามันเป็นประโยคยาก นะครับมันเป็นประโยคยากปราบเซียนเลยครับตรงนี้ ตาตาแน่พ่อทั้งหลาย อนุชวิกังอันนี้มีนะอยู่ข้างหน้านะครับระวังให้ดีด้วยเนี่ยนะตัวนี้แปลว่าหาไม่ได้ อนุชวิกัง กัมมังอันว่ากรรมอันไม่สมควร เอาใหม่ครับอนุชวิกังกัมมังอันว่ากรรมอันสมควร อันว่ากรรมอันสมควร เสร็จแล้ว รัญญาอันพระราชา สุตวาทรงสดับแล้วสาสนังซึ่งข่าวสารเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูป ทะทะมาเนนะ พระราชทานอยู่สตาสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ตุมหากังแก่ท่านทั้งหลายกตังกระทำแล้ว นะหาไม่ได้ โอ้ยแปลยากมากครับประโยคนี้คือมันมี วิเศษณะของประธานที่แทรกเข้ามา ซึ่งประธานกับกิริยาคุมภาคนั้น จริงๆแล้ว นะจริงๆแล้วก็น่าจะเจอคำอธิบายมาบ้างแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยที่มันขยายออกไปเนี่ยครับคือตัวขยายออกมาทั้งหมดมันขยายด้วยอำนาจเป็นศัพท์วิเศษณะนะครับ ด้วยอำนาจเป็นศัพท์วิเศษณะเพราะฉะนั้น มันก็เลยยาก นะอนุชวิกังกมังอันว่ากรรม อนุชีวิกังกรรมังอันว่ากรรมอันสมควร รัญญาอันพระราชาทธมาเนนะพระราชทานอยู่สตาสาสังซึ่งแสน ผิดขออภัย กรรมังอันว่ากรรมอนุชีวิกังอันสมควรรัญญาอันพระราชาสุตวา ทรงสดับแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปทาทามานาเมื่อพระราชทานสตาสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ตุมหากังแก่ท่านทั้งหลายกตังกระทำแล้วณหาไม่ได้ ไปคลำอีกทีหนึ่งครับประโยคนี้ยาก ต่อไปนะครับ หิเพราะว่านะครับอหังอันว่าเรา ธัมมิจะให้เลยนะครับตัวนี้ สตาสาสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีนี้สาม ให้ไปแล้ว300,000ทุกขตะปนาการเร นะเวลาสวดมนต์ทุกขตะบรรณาการเนี่ยทุกขตะปนาการเร ในเพราะเครื่องบรรณาการตัวนี้แปลว่าในเพราะนะครับตัวนี้แปลว่าในเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นศัพท์ลักษณะพิเศษ นะก็เลยในเพราะบรรณาการเรในเพราะ เครื่องบรรณาการ ในเพราะเครื่องบรรณาการของคนยากมะของเรา โว แก่ ท่านทั้งหลาย โวแก่ท่านทั้งหลาย เสร็จแล้วก็ ต่อไปเลยนะครับตุม กิ่งศาสนาอันว่าข่าวสารอะไรอ้าวขึ้นมาสักหน่อย กิ่งศาสนาอันว่าข่าวสารอะไรอปรังอื่นอีก ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอาโรจิตัง บอกแล้ว อาโรจิตันตินะครับแยกเป็นอาโรจิตังกับอิติ ก็ระวังด้วยมันจะสับสน กิงศาสนานว่าข่าวสารอะไรอปรังอื่นอีก ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอาโรจิตังบอกแล้ว นะครับก็มาถึงประโยคต่อไปเป็นประโยคสุดท้ายที่จะแปลวันนี้ครับ วานิชกามันเริ่มต้นด้วย เลขในแล้วก็คำเดียวจบเลขในไปเลย นะครับประธานของประโยคนี้คือวานิชกานะครับ วานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายอาโรเจสุงบอกแล้ว ศาสนานิซึ่งข่าวสารทั้งหลายทเวสอง นะครับอปรานิปิแม้เราอื่นอีกอิติว่า แม้เหล่าอื่นอีกอิติว่าอิทังจิทันจะนะครับแยกศัพท์อย่างนี้แยกศัพท์ว่าอิทังจะเสร็จแล้วก็อิทังจะ แล้วก็อิติครับ ถ้าแยกอย่างนี้แยกได้ก็ไม่มีปัญหาในการแปล วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุ อาโรเจสุงบอกแล้วศาสนานิซึ่งข่าวสารทั้งหลายทเวสองอปรานิปิแม้เราอื่นอีกอิติว่า อิทังจะศาสนังอ่านว่าข่าวสารนี้ด้วย อิทังจะศาสนังอ่านว่าข่าวสารนี้ด้วย อิติดังนี้ นะครับอันนี้ก็วันนี้แปลจบนี้ ท้ายๆนี่ผมจะเร่งหน่อยไม่พูดมาก นะก็น่าจะพอมีเขามีโครง มีความหวังอยู่บ้าง ในการแปล สายตลอดนะครับให้เข้าใจส่วนลักษณะของการเดินประโยคและแปลประโยคพิเศษนั้นท่านจะต้องอาศัยการดูหนังสือให้มากแล้วก็ให้มันตีแตกเฉพาะตัวนะนี่ข้อสำคัญเลย